หยุดนะ จีชง เจ้าไม่เป็นไรนะ
หม่าไจซิง หน้าใหญ่เหลือเกินนะ พอโดนเข้าหน่อยก็ใช้องค์ชายแคว้นจิ้นกับองค์หญิงชี่ฐานมาทวงความเป็นธรรมเจ้าจะยังล้างแค้นไปทำไม หลบอยู่ข้างหลังพวกเขาต่อไปสิเป็นเต่าหัวหดแบบนี้ต่อไปนี่แหละ
จีชง เรากลับกันเถอะ
จะพอแค่นี้ไม่ได้นะ วันนี้ข้าจะทุ่มสุดตัว ทหารจับป๋อหวังเอาไว้
ขอรับ
อย่ารีบเป่าหน้าเจ้ามันผู้หญิงบ้าเจ้าจะทำอะไร
ในเมื่อพวกเจ้าต่ำทรามนัก ข้าก็จะใช้วิธีต่ำทรามเหมือนกัน ทหารเอาคันศรมา
เยลี่เป่าหน้าเจ้าจะทำอะไรกันแน่
พี่ใจซิง ฆ่าผู้ชายที่ทำให้ท่านเจ็บปวดด้วยมือตัวเองซะ
เยลี่เป่าหน้าเจ้าคิดบ้างหรือไม่หากเจ้าฆ่าป๋อหวังผลที่ตามมาคือสงครามของทั้งสองแคว้นนะ
ป๋อหวังยุยงให้เกิดสงครามก่อน เขาเหยียดหยามแขกผู้ทรงเกียรติของข้าเท่ากับดูถูกแคว้นชี่ฐาน พี่ใจซิงรีบลงมือเถอะ
พี่ใจซิงอย่านะ